วันคนกวาดถนนจะมาถอนเงินกันนะคะ กดไปที่ cash นะคะ วันนี้มี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ค่ะ เราก็กดไปที่ cash เลย ถอนตรงนี้ค่ะ นี่กดถอน แล้วก็ใส่รหัสของเรานะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ค่ะ ใส่ธนาคารไปเลยนะคะ นี่เลยกสิกร ใส่จำนวนเงินก่อน หนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ นี่มาแล้วค่ะ ถอน Rich Point กดเลย นี่ เป็นไง เป็นไง คงเหลือหักภาษี เห็นไหม สามเปอร์เซ็นต์ดู ดูเลย เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ถอน Rich Point เลยนะคะป๊าบ รอ โอ ที พี ค่ะ ยืนยัน โอ ที พี ทำไมต้องตามด้วย เย้ อาจารย์ กดเงินกันนะคะ ยอดเงินที่ถอนได้วันนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาทค่ะ วันนี้เราจะกด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะคะ แล้วอาจารย์ ได้เงินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อทองกัน เย้